จากสายตาคนข้างนอกแล้วแบบรู้สึกว่าไอ้คนนี้มันเป็นใคร อ่ะ เอาเพลงฮิตไหมหรือว่าเอาเพลงไม่ฮิตต่อ เอาโหวตแทยอน ไปร้านเจ้าเกาหลีตรงนี้ ไปซื้อรูปยูริให้ฉันก่อน เดี๋ยวเล่นให้เลยรอเล่นรอเล่น ชอบ Girls' Generation คนไหนครับ ซูยอง อ่ะใครชอบซูยองยกมือครับ มีผู้ชายชอบซูยองด้วย อ่ะ ยูริ กูคนเดียวเลย แฮยอนแฮยอน เยอะเว้ยยุนอา เจสสิก้า ทิฟฟานี่ ทำไมกูจำได้ทุกคนเลยวะ โซฮยอนโซฮยอน ซันนี่ซันนี่ เออฮโยยอนไม่ถามไม่มีอยู่แล้วอ๋อมี ส่วนใหญ่คนชอบแทยอนเนาะ น้องรหัสผมครับ ชอบ Girls' Generation คนไหน อะไรของมึงวะ ลูกข่างนะครับ สวยเนอะน้องรหัสสวยเนอะเออ เอาปรบมือไปปรบมือให้มันหน่อยอ่ะ โอเคเอาเพลงอะไรต่อครับแทยอนใช่ไหมบ้าแทยอนมีท่อนเดียว เอาเพลงอะไรครับอะไรนะ อยากมีแฟนเป็นหมา โอเคโอเค เอาเพลงฮิตแล้วกันเพลงฮิตแล้วกัน เอาบ้านเล็กแล้วกัน ง่ายๆ เดี๋ยวจะแทรกความเป็นไทยอนลงไปแล้วกันโอ้เพื่อกัน กลับเข้ามาอีกครั้ง บ้านที่ฉันอาศัยปิดประตูเปิดไฟแต่ใจไม่พักสักทีอยากให้เธอคนนั้นมาอยู่ด้วยกันในนี้ มันก็คงจะดีกว่าที่ฉันได้แค่มองหลงรักเธอ อยากจะเป็นเจ้าของ แต่พอมาถึงที่นอนก็รู้เลยว่าเป็นแค่ฝันช่วยกัน เพราะบ้านนี้ ลำพังแค่ฉันคนเดียวอยู่ยังไม่สบายถือดีอย่างไรจะเก็บเธอไว้ในนั้นบ้านนี้มันเล็ก เมื่อไรที่คิดถึงเธอ คอยเดินไปมองก็แล้วกัน มีคนเมื่อยนะครับ ถ้าตื่นนอนตอนเช้าไม่ต้องตั้งเวลาเพราะว่ามีนางฟ้ากระซิบข้างหูทุกวันและจะมีเจ้าหญิงนั่งดูทีวีกับฉันให้เปิดละครตบกันมันก็อารมณ์ดีหลงละเมอ ว่าได้เป็นเจ้าของ แต่พอมาถึงที่นอนก็รู้เลยว่าเป็นแค่ฝัน ช่วยกันอีกที เพราะบ้านนี้มัน
เล็กเกินไปคงไม่พอ
จะไปขอเธอเข้ามาอยู่ด้วยกัน ลำพังแค่ฉันคนเดียวอยู่ยังไม่สบายถือดีอย่างไรจะเก็บเธอไว้ในนั้นบ้านนี้มันเล็กเกินไปคงต้องยอมรับว่าไม่พร้อมจะดูแลเธอได้นานเมื่อไรที่คิดถึงเธอ คอยเดินไปมองก็แล้วกัน ช่วยปรบมือ เยี่ยมมาก เร็วนิดนึง ช้าลงนิดนึงช้าลงนิดนึง โอเคแค่ตาเออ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  ไม่ได้เลยแล้วกัน หลง รักเธอ อยากจะเป็นเจ้าของ แต่พอมาถึง
ที่นอนก็รู้เลยว่าเป็นแค่ฝัน
บ้านนี้มัน
เล็กเกินไปคงไม่พอ
จะไปขอเธอ
เข้ามาอยู่ด้วยกัน
นะ ประสานเสียงไปชัดๆลำพังแค่ฉันคนเดียวอยู่
ยังไม่สบายจะดีอย่างไรจะเก็บเธอไว้ในนั้น
ใครเล่นด้วยเลย บ้านนี้มันเล็กเกินไปคงต้องยอมรับว่าไม่พร้อมจะดูแลเธอได้นาน เมื่อไรที่คิดถึงเธอ คอยเดินไปมองก็แล้วกัน แค่อยู่ในบ้านของเธอ ให้ฉันได้ชะเง้อได้ทุกวัน สุดยอด